ก็แล้วดันมอะดาามเนี่ยครีมแอสตาได้อ๋อใีหองเีแล้วก็ละเฮ็ดแันัดโอ้ยทุกคนตาเห็ดโอ้ใช่เบบี้แอสตาได้เฮ้โอ้เดสักแน उधर ये तो नि है अक्सर है er

Tăng nhạc tăng xa Nhìn ấu có đầy tốt ừ. Em vô cật chật cật chói Bên có nhủm nè Em còn gần tật

งี่มาดูกล้่ เหมือนคอนโดเลยทุกคนเราจะเลือกส่งคอนโดมิเนียมส่งไรกันเฮดอะไรล่ะฮะเป็นที่อยม่เป็นท่พักกันหรือ ทำไมแป้งไม่ตั้งตะกร้าฝั่งนั้นพอ่พอขึ้นพ่อไทยอ่วิยาคือยคิดว่าทำโง่โยนไปอีกทางหนึ่งทำไมไม่ตั้งทางนีน้ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลของมันนะคะบางทีมันก็ตั้งไม่ได้คับวันอ เลือกเอานะคะใครพอได้เอากมให้ปดูมมาดิฟับอินอเดออุปเดอดาลักหยทอลดีสิเปอร์เซ็นต์ดมเนี่ย เดียกวิวอ๋อตรงนี้ก็สวยมากคนเล้ตั้งไม่ได้นะเป็นเนินชีติเบบี้จกัะไรตกแล้ลูก เอฟต onder, all, ิ้แคนแค่ลูกสวัสดีครับอย่าเปหัวแดอ๋อหุนแสงดำหมดลูกอุ้ยดื้อจหมาดื้อเธอลูก คนดูเนี่ยเป็นทางอย่างเน,นี่ย <Yes. S 1> เดี๋ยวแป้งเอาตรงนี้ก่อนนะไปเรียงแถวอย่างนี้ไปเลยแ,ลแป้งเอากลุ่มนี้ก่อน ตั้งไม่ได้นะแป้งก็เลยต้องหยุมออกไปก่อนอพอได้ไม่ตั้งได้อยู่่ะทสุ่งเก็บเลยลูกขาเวยค่ะ สวยงามนะมากจิลังกาเมื่อกี้กล้องติลังกาใช่นี่เป็นดาเก็บเลือกให้เขานะคะทุกคน

ทุกคนดูนี่ฮะโอ้ยยังแข็งปกอยู่เลยเห็ดเห็ดนำหมากหรือเห็ด เฮ็ดกอเฮ็ดน้ำมากนี่แหละแต่ว่าที่นี่เขาจะเรียกขั้นคแคมป์ละเนี่ยอุ้ยกำลังดอกแข็งๆโปก๊กๆเลยทุกคนจ้าเฮ็ดน้ำมากเหลืออยู่งไหมคุณน้องอเห็นของดีค่ะเมียนบ่ล่ออะฮ่าทุกคนเมียนเฮ้ยอุ้ยวิโดว์วดใหญ่มาก เรียกว่าดอกเล็กน้อยๆเล็กๆอ้าทุกคนดอยังใหญ่นั่น,นจ้ะคุณทุกคนเห็นบ่ เรสังเกตว่าเห็นด้นวยเหรออาเาไปเน่าหรือยังเกือบแล้วดีที่มาทันมน่าแล้วจังสามดาวไม่ได้เหรอโอ้ดีที่มาทัน เห็ดมันปูไปกินก้อนน้อยนึงจ้ะย่างเหลืออยู่เด้อค่ะอัาน,นี่ถือเก็บได้วันานี่พ่อเด้กกินจ้ะ

มันอืดมันบะมี่เลีวคุณก็อยากกินอยากซื้อนะโอเคค่ะแป้งก็ได้นี่เต็มเทการหนึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันนะคะทุกคนวม่เจ้าจะได้เยอะไหมค่ะตามมาเลยจ้ะ